ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเส้นหวยพารวยครับจะพาพี่น้องไปติดตามนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับลาวพัฒนาเลขที่ออก สี่ สาม เก้า สี่ สาม สอง ครับผมสามตัวบนครับพี่น้อง สี่ สาม สอง สองตัวล่าง เก้า สี่ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันโชคท่านหมานครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกันเอาไว้ครับผมครับมื้อนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องกลับไปติดตามเนาะครับเนาะกับหวยลาวพัฒนาครับของขออนุญาตครับผมครับในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับผมครับ สำหรับแนวทางครับผมของครับผม ปู่สมหวังเนาะครับเนาะครับ งวดที่ผ่านมาแตกบนล่างเลยพี่น้องครับเลขวิ่งให้มาที่สามกับสี่นะครับเนาะเขาบัดทั้งบนทั้งล่างสามกับสี่ก็มาเหมือนทุกตัวครับผมครับสำหรับเลขจับคู่ครับผม กะแตกบนล่างกันเลยพี่น้องครับผมกะสาม สองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เก้าสี่ครับผมครับก็ดีใจเนาะครับเนาะกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมผู้เป็นแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมครับผมครับ คอยติดตามเนาะครับเนาะเมืองผลงานที่บ่าวแหลมนำมาลงให้พี่น้องครับผมได้เบิ่งได้ติดตามกันครับ บางมือกะอัดอยู่ผู้เดียวครับพี่น้องบางมือกะไปอัดอยู่น้ำกันเนาะครับเนาะกับพ่อแต้มครับผมครับ สำหรับครับผมมื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับเนาะมาติดตามครับของปู่สมหวังครับผมเพราะว่าแนวทางปู่นี่แตกคักอีหลีครับพี่น้องเกือบแตกสามตัวพร้อมอ้าวงวดนี้เข้ามาแล้วครับผมท่านใดบ่ทันกดติดตามอย่าลืมกดเอาไว้ครับพี่น้องครับที่สำคัญเนาะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับผมเพื่อการแจ้งเตือนครับพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปแนวทางครับของลาวพัฒนาเด็ดๆกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่พร้อมกันแล้วครับผมไปติดตามกันเบิง ครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงกันนะครับเนาะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาพี่น้องครับไปติดตามนะครับเนาะแนวทางของ ปู่สมหวัง ครับไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด เจ็ดกับสี่ครับผม ครับสำหรับครับผมเลขวิ่งนะครับเนาะปูกระเด่นมาให้ครับพี่น้องที่เลขเจ็ดครับผมเด่นเจ็ดรองสี่ กลับสายวิ่งสายรูดกับบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งครับผมในส่วนของตัวเลขจับคู่กันครับพี่น้อง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสาม ห้าเจ็ด หกสี่ แปดห้า ครับสำหรับเลขครับผม สองตัวเนาะครับเนาะครับปูกับเด่นมาให้ครับผม มีตัวเด่นครับพี่น้อง ครับปูเด่นมาที่เจ็ดสี่ครับผมครับ หางเดียวเลยพี่น้องครับเจ็ดสี่นี่หางเดียวเลย เจ็ดแปด ตัวรองครับพี่น้อง เจ็ดสามครับแต่ว่า ตามปกติครับผมจริตนิสัยบ่าวแหลมเนาะพี่น้องตัวใดติดเจ็ดครับพี่น้องเพราะว่าปูเด่นเจ็ดมาครับผมเจ็ดสี่เฮาก็ให้เป็นพิเศษนิดหนึ่งเนาะพี่น้องครับเด่นต่อมาอีกก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ดสาม ห้าเจ็ด นี่คือตัวเลขที่ติดเจ็ดครับพี่น้องครับเฮาควรให้ความสนใจนะครับเนาะครับเป็นพิเศษครับผมครับอ่ะสำหรับตัวรองตัวกันครับผม หกสี่ แปดห้าครับผมก็อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนำ ครับไปเบิ่งในส่วนของตัวเลขสามตัวกับสี่ตัวนะพี่น้องจะมีตัวใดกันบ้างครับผม สามตัว สามสี่ห้า ชัดเจนนะครับเนาะ หกเจ็ดแปด แปดเจ็ดสี่ ครับสำหรับเลขสามตัวครับผมปูกะเด่นมาให้ ตัวเด่นก็จะเป็น แปดเจ็ดสี่ครับผม ฝากเลขสี่ตัวนำครับพี่น้อง แปดห้าเจ็ดสี่ ครับไปมักไปชอบอย่าลืมครับพี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผม ครับสำหรับแนวทางครับผมของปู่สมหวังเนาะพี่น้องครับขออนุญาตครับผมปู่ให้เลขวินมานำเนาะครับเนาะ เป็นเลขวิน ครับเลขวิน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ครับ พิจารณากันเบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับ แนวทางนะครับเนาะครับงวดที่ผ่านมาพี่น้องอย่าลืมว่าครับเข่าเต็มๆกันเลยได้อพี่น้องครับบนล่างกันเลยเลขวิ่งมาหมดทั้งสองตัวครับผมครับ สำหรับงวดนี้ก็บ่ควรพลาดนะครับเนาะกับแนวทางครับผมของปู่สมหวังครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้องครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมปังๆมันๆกับหวยลาวพัฒนาก่อนจากกันครับผมขออำนวยอวยพรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโชคหมานร่ำรวยครับผมกับหวยลาวพัฒนากันนะครับเนาะครับก่อนจากกันครับผมครับขอขอบพระคุณครับผมเจ้าของแนวทางนะครับเนาะปู่สมหวังครับผมครับลืมบ่ได้เลยก็คือพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับที่เขามาติดตามเขามารับชมนะครับเนาะทุกผู้ทุกคนครับผมบ่าวแหลมขอกราบขอบพระคุณพี่น้องครับผมที่ให้การสนับสนุนบ่าวแหลมโดยดีเสมอมาครับผมครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยครับผมครับเหตุกิจการงานหยังกะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม